สวัสดีครับ ผม Panupong Auipetch นะครับ กับผมเป็นนักศึกษาวิทยาวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์มหาชัย เป็นนักศึกษา ไอ เอ็ม รุ่นที่สองนะครับ รหัสนักศึกษา หก สาม สอง สอง ห้า สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ วันนี้กับผมและทีมงานจะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งและการบริหารความขัดแย้งในองค์กรนะครับ ซึ่งสมาชิกของผมมีทั้งหมด ห้า คนดังนี้นะครับ
ดิฉันนางสาวณัฐยานันท์ กันหาเวียง วันนี้จะมา present ในหัวข้อเรื่อง ความขัดแย้งและการจัดการความขัดแย้งค่ะ
เรียนอาจารย์ที่เคารพครับและสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็ผมนายประยุทธ์พงษ์ทนนะครับวันนี้ก็จะมา พูดเกี่ยวกับ ปัญหาในองค์กรที่เกิดจากพฤติกรรมของ
สวัสดีอาจารย์และพี่ๆทุกคนนะครับ ผมนายวัชระเวียนกลางนักศึกษา ไอ เอ็ม รุ่นสอง อยู่กลุ่มที่สามนะครับ หัวข้อที่สนใจของกลุ่มที่สามวันนี้ก็คือหัวข้อเรื่องความขัดแย้งและการจัดการความขัดแย้งในองค์กร วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การบริหารความขัดแย้งคืออะไร
สวัสดีครับ ผมนายวัฒนพงษ์วงศ์สุพรรณ รหัส หกสามสองสองห้าสองสี่หนึ่งศูนย์สองสอง อยู่กลุ่มที่สามครับ
มาถึงในช่วงนำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับ ความขัดแย้งนะครับ ขั้นต้นเลยเราก็จะมาดูว่าความขัดแย้งคืออะไร ก่อนครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะมี นายวัชระเวียงกลางมาเป็นผู้นำเสนอใน หัวข้อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมกันเลยนะครับ
พูดถึงเรื่อง การบริหารความขัดแย้งคืออะไร นะครับ ที่ผมหาข้อมูลมาครับ ก็จะหาได้ประมาณหก หกข้อด้วยกันนะครับ หลักๆความขัดแย้งในองค์กร ข้อหนึ่ง ความขัดแย้งภายในตัวบุคคลครับ อันนี้มีทุกทุกองค์กรอยู่แล้วความขัดแย้งภายในตัวบุคคล เช่น ความรู้สึกรักพี่เสียดายน้อง ต้องต้องการตัดสินใจลำบากอะไรประมาณนี้ครับ ต้องการแบบตัดสินใจลำบากมาก ข้อสองครับ <coughs> ความขัดแย้งระหว่างบุคคล อันนี้ก็ตัวอย่างเช่นก็ความแตกต่างทางความเชื่อทัศนคติบุคลิก ครับ ความแตกต่างทางบุคคล อันนี้ก็ บางที บางคนอาจจะทำงานหนัก อาจจะอยู่กับความร้อนเงี้ย <coughs> อะไรประมาณนี้ครับ ตอนเหนื่อยๆมีคนมาจี้เราเงี้ยอ่ะแล้วก็มีปัญหาแล้วทำไมต้องจี้ทั้งๆที่งานก็ทำทันอะไรประมาณนี้ครับ ยกตัวอย่าง สำหรับหัวหน้างานนะครับ มามาถามลูกน้องอะไรครับ อันนี้คือความขัดแย้งระหว่างบุคคลนะครับ ส่วนข้อสาม ความขัดแย้งภายในกลุ่ม อันนี้ก็ ค่อนข้างจะเจอเยอะอยู่ในกลุ่ม เช่นการไม่ปฏิบัติตามบรรทัดฐานของกลุ่ม ความไม่สามัคคี เออเออ ความร้อยเปอร์เซ็นต์ของชิ้นงานครับ ขาดลามาสายบ้างก็แบบ เข้าห้องน้ำนานบ้างเอออันนี้ก็สำคัญนะครับแบบว่าไม่มีความสามัคคีแบบปล่อยให้คนอื่นมาแทนก่อนทั้งที่เราเป็นหน้างานตรงนี้แต่แบบ ด้วยความที่ล้าเราก็เข้าห้องน้ำอะไรก็เอาเปรียบเพื่อนก็ครับก็หนึ่งในความไม่สามัคคีก็ครับ จัดอยู่ในข้อสามครับความขัดแย้ง ภายในกลุ่มส่วนข้อสี่ความขัดแย้งระหว่างกลุ่ม ครับ เช่นการ แย่งผลประโยชน์การชิงดีชิงเด่นชิงผลงานนะครับ เอ่อการนินทาว่าร้ายนี่ก็มีงานดีกว่าเฮ้ยแต่ทำไมอะไรแบบนี้ครับมันแบบเฮ้ยทำไมเรา ทำโอเยอะกว่า ทำงานเยอะกว่า กับเขาแต่ทำไมงานเขาดีกว่าอันนี้ก็ต้องแบ่ง ไปตามหน้างานก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งระหว่างกลุ่ม ส่วนข้อห้าความขัดแย้งภายในองค์กรอันนี้ส่วนใหญ่ มันก็ต้องมีแล้วนะครับปัญหาคนเยอะปัญหาก็เยอะ แต่ก็แล้วแต่จะเจอกันแบบไหนมันก็จะรวมๆกันไปครับแต่นี้ผมยกหัวข้อหลักๆมานะครับ ความขัดแย้งภายในองค์กรเช่นการขัดแย้งระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องหรือคนในระดับเดียวกันตัวเองดีฝ่าอะไรแบบนี้ครับแบบว่าไม่รับความคิดคนอื่นก็ ก็ส่งผลต่อเรื่องนี้เหมือนกันนะครับความขัดแย้งในองค์กร คือเราไม่รับฟังความคิดคนอื่นเขาเราคิดว่าความคิดเราดีอย่างเงี้ย คือจะให้คนอื่นเป๊ะๆๆอะไรแบบนี้ครับแต่คำว่าองค์กรคือมันคือหลายๆฝ่ายรวมๆกันนะครับแต่เราจะคิดคนเดียวไม่ได้นะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาเหมือนกันครับ หรือบอกข้อสุดท้ายนะครับความขัดแย้งระหว่างองค์กร ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยขัดแย้งกันหรอกครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าพวกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมประเภทเดียวกัน เอออย่างเช่นยานยนต์อย่างนี้ครับรถแต่ละยี่ห้อความลับเปิดเปิดเผยไม่ได้ หรืออะไรแบบนี้คู่แข่ง ทางการค้าทางอะไรแบบนี้ก็ใช่เหมือนกันครับความขัดแย้งทางองค์กร คุณภาพ อ่า แล้วก็เกี่ยวกับ <coughs> มันก็เป็นเรื่องลึกๆนะอันนี้ผมก็ผมไม่ได้อยู่ตำแหน่งงานนะผมก็ไม่ผมอธิบายได้ไม่ลึกมากเท่าไหร่ แต่มันส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมประเภทเดียวกันที่จะแบบว่า จะมีความขัดแย้งระหว่างองค์กรนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นคนละอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยมันก็ร่วมกันได้ถูกไหมครับเป็น part เป็น part เป็นซัพพลายเออร์อะไรครับส่งเงี้ยมันก็ใช่อยู่ครับแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย ก็ <laughs> ครับ ก็ตัวอย่างเช่นนะครับความขัดแย้งระหว่างองค์กรครับตัวอย่างเช่นการเอาชนะทางธุรกิจการพัฒนาสินค้าและบริการให้เหนือกว่าคู่แข่งครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาขององค์กรอยู่แล้ว เพราะคนเราต้องมีความก้าวหน้าถูกป่ะครับ
เป็นไงกันบ้างครับในการรับฟัง เรื่องการบริหารความขัดแย้งนั้นมันคืออะไรและมีสาเหตุ เกิดจากอะไรครับ และต่อไปมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความขัดแย้งของมนุษย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมี การนำเสนอข้อมูลจาก น้องประยุทธ์นะครับที่ได้นำข้อมูลเรื่องนี้มา เป็นองค์ประกอบในการ present ใน เรื่องการบริหารความขัดแย้งในองค์กรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะครับ
จะมา พูดเกี่ยวกับ ปัญหาในองค์กรที่เกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์นะครับ ครับปัญหาที่ผมจะเอามาพูดในวันนี้ครับคือ ความแตกต่าง ทางบุคลิกของแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งทำให้เกิดอคติกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ครับปัญหานี้ผมว่า น่าจะเกิดกับทุกๆองค์กรนะครับโดยเฉพาะ พนักงานเก่ากับพนักงานใหม่ครับที่ไม่ค่อยมีความที่ไม่ค่อยเข้าใจกันและเป็นอคติต่อพฤติกรรมบางอย่างของเพื่อนร่วมงานนะครับ ครับ ซึ่งปัญหานี้ก็จะทำให้เกิดการสื่อสารและการทำงานร่วมกัน ที่มีปัญหาและล้มเหลวครับ ครับผมจึงได้ไปศึกษา หาข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการปัญหานี้นะครับ ครับและผมก็ได้เอาประสบการณ์จริงจากการทำงานของผมนะครับผสมผสานเข้าไปกับข้อมูลที่ผมศึกษามานะครับ ครับ การจัดการปัญหาผมนะครับจะเป็นการปรับตัวเข้าหาเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อลบอคติต่อกันนะครับ เพราะการที่เราให้เขามาปรับตัวปรับตัวเข้าหาเราเป็นอะไรที่ยากครับ จึง ปรับตัวจึงเราจึงปรับตัวเข้าหาเขาจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าครับ ถ้าผมเป็นอินทรีที่มีเลือดหนูคนนะครับก็การปรับตัวของอินทรีก็มีดังนี้ครับ เมื่อเราเข้างานใหม่หรือเรายังเป็นพนักงานใหม่ครับมาเจอหัวหน้า หรือเพื่อนร่วมงานครับ ควรยิ้มทักทายครับอาจจะเป็นการไหว้ หรือยิ้มทักทายเฉยๆก็ได้ครับ เพื่อแสดงถึงความเป็นมิตรนะครับ รวมทั้งรอยยิ้มนะครับก็ทำให้คนที่พบเห็นรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นครับรู้สึกเหมือน เป็นพวกเดียวกันอะไรประมาณนี้ครับ ผมจึงว่า รอยยิ้มครับเหมาะสำหรับใบเบิกทางสำหรับการ สร้างมิตรภาพรอบข้างครับ ครับผม สองครับ คือการอ่อนน้อมอ่อนคือการอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนครับ คือเมื่อเรา สนทนากับผู้อาวุโสหรือเพื่อนร่วมงานครับเราควรใช้ วาจาที่ไพเราะและอ่อนน้อมถ่อมตนครับ ครับเช่นแบบ ลงเราพูดแล้วเราลงท้ายด้วยคำว่าครับหรือค่ะเนี่ยครับ ก็จะทำให้คนที่เห็น รู้สึกดี เพราะความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ เป็น สัญลักษณ์ของความไม่เย่อหยิ่งครับ ความอ่อนโยนความสุภาพครับซึ่งผู้ที่พบเห็นก็จะทำให้ รู้สึกรักและเอ็นดูเราครับ ครับ สำหรับข้อต่อมาครับก็ เมื่อเพื่อนร่วมงานมีปัญหาหรือปัญหาต่างๆ ที่เราพอช่วยเพื่อนร่วมงานได้ครับ เราก็ควรหยิบยื่นมือเข้าไปช่วย เพราะน้ำใจเล็กๆของเราครับจะทำให้เราได้ใจจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างมากครับ ซึ่งก็เป็นจุดสำคัญในการเพิ่มค่าความสนิทให้มากขึ้นนะครับ ครับต่อมาก็จะเป็นเวลาว่างครับ เวลาว่างเราควรชวนเพื่อนร่วมงานทำกิจกรรมร่วมกัน จะเป็นเช่นอาจจะเป็นการเล่นกีฬาชวนกันเล่นกีฬาในเวลาพักเที่ยง เวลาพักเบรกอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเป็นอาจจะชวนกันเล่นเกม หรืออาจจะเป็นชวนกันคุยเรื่องต่างๆ เพื่อเพิ่มค่าความสนิท หรืออาจจะชวนกันไปที่เบาในเวลาเลิกงานอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้คุยปัญหากันต่างๆ จะได้รู้จักและสนิทกันมากขึ้นครับ และเมื่อเราสนิทกันมากขึ้นนะครับ ข้อดีหลายๆอย่างก็จะตามมาครับ เช่นแบบถ้าเราสนิทกันการสื่อสารเราก็อาจจะดีขึ้นง่ายขึ้น การทำงานร่วมกันก็อาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น สภาพแวดล้อมในการทำงานก็ดี เราก็ไม่ต้องระแวงว่าจะโดนใครเกลียด โดนใครฟ้อง โดนใครอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ และผมและผมก็เชื่อว่าทุกๆคนครับ รวมทั้งกระทิงหมีหรือกระทิงหมีหนู หรือแม้กระทั่งอินทรีนะครับ ทุกคนก็ยังมีสภาพสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี ก็จะมีเพื่อนร่วมงาน
ก็จบกันแล้วนะครับในเรื่องของพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในองค์กรนะครับ มันก็จะมีหลากหลายปัญหาหลากหลายพฤติกรรมที่ทำให้เราได้ทะเลาะกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดู ห้า รูปแบบของการบริหารจัดการความขัดแย้งครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเชิญรับชมกันเลยนะครับ
Accommodating
การปรองดอง
สอง Avoiding การหลีกเลี่ยง สาม Compromising การประนีประนอม สี่ Competing การแข่งขัน ห้า Collaborating การให้ความร่วมมือ Accommodating
การปรองดอง
เป็นการบริหารความขัดแย้งที่มีอีกฝ่ายหนึ่งต้องยอมเสียสละ หรือลดความต้องการของตัวเองลง เพื่อให้อีกฝ่ายบรรลุความต้องการหรือเป็นผู้ชนะ เหมาะสำหรับความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่คุ้มค่าหากปล่อยทิ้งไว้เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ตัวเลือกนี้จึงก่อให้เกิดความสงบอย่างรวดเร็ว รูปแบบนี้ต้องการความร่วมมือระหว่างผู้ขัดแย้งเป็นอย่างมาก แต่ผู้เสียสละอาจจะรู้สึกไม่พอใจอยู่ลึกๆ ซึ่งจะนำไปสู่ความขุ่นเคืองในใจระยะเวลายาวนานต่อไป ข้อดี ใช้แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆในระยะเวลาที่รวดเร็ว และง่ายดาย โดยใช้ความพยายามน้อยที่สุด ข้อเสีย ถ้าใช้บ่อยเกินไปอาจจะนำสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ Avoiding การหลีกเลี่ยง เป็นการบริหารความขัดแย้งแบบไม่ทำอะไรเลย ใช้วิธีนิ่งเฉยสยบปัญหา โดยไม่ตอบโต้ ไม่ตอบสนองอะไร ส่วนมากจะเป็นปัญหาชนิดไร้สาระ จนเสียเวลาที่จะแก้ แต่ถึงแม้จะฟังดูเป็นวิธีที่ง่ายและไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไร แต่ก็เป็นวิธีที่ได้ผลน้อยที่สุด เนื่องจากปัญหายังคงไม่ได้รับการแก้ไข จนอาจกลับมาทวีความร้ายแรงได้ ข้อดี ผู้สร้างปัญหาอาจเกิดสติตระหนักรู้จนแก้ไขปัญหาได้เอง และเป็นบทเรียนอันมีค่าของตัวเองต่อไป ข้อเสีย ถ้าใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ถูกต้องจะส่งผลให้เกิดปัญหาที่ร้ายแรงตามมาแน่นอนค่ะ เรามาดูเคล็ดลับหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในการทำงาน มี หก ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง สร้างตัวเองเป็นตัวแม่ การไม่เห็นด้วยกับความขัดแย้งนั้น ข้อสอง อย่าแสดงความไม่เห็นด้วยในขณะที่คุณกำลังอารมณ์ไม่ดี เพราะมันอาจจะทำให้รุนแรงมากขึ้นค่ะ ข้อสาม การไม่เห็นด้วยในการทำงาน ต้องไม่เป็นเรื่องส่วนตัว และเอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ข้อสี่ ก่อนจะโต้แย้ง แสดงความเห็นด้วยในบางจุดก่อน ข้อห้า รักษาความเป็นมืออาชีพของตนเอง ข้อหก ฟังเพื่อปรับความเข้าใจ และมุมมองของเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ ข้อสาม compromising การประนีประนอม เป็นการบริหารความขัดแย้งที่หาจุดร่วม ความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย วินวิน หรือเป็นการรับมือแบบพบกันครึ่งทาง โดยทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องลดความต้องการของตัวเองลง จนหาข้อยุติได้ บางครั้งอาจจะเกิดสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายไม่พอใจกันทั้งคู่ loss loss เพราะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างเหมือนกัน ข้อดี ต่างฝ่ายต่างเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มองเห็นความต้องการใหม่ในทิศทางเดียวกัน ข้อเสีย ไม่มีใครได้ความสุขสมบูรณ์แบบ เพราะต้องลดความต้องการของตัวเองลง ซึ่งอาจจะเกิดความไม่เต็มใจที่ไม่เท่ากัน ข้อ สี่ Competing การแข่งขัน เป็นการบริหารความขัดแย้งที่ตรงกันข้ามกับการประนีประนอมอย่างสิ้นเชิง คือการเปิดโอกาสให้คู่ขัดแย้งแสดงออกถึงความต้องการ เพื่อเอาชนะคู่แข่งได้ เป็นการทำให้อีกฝ่ายอยู่เหนืออีกฝ่ายเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง อย่างไรก็ดีนี่ไม่ใช่แนวทางที่ดีนัก จึงต้องระมัดระวังหากต้องการใช้การจัดการในรูปแบบนี้ ข้อดี แก้ปัญหาได้รวดเร็ว และแทบจะจบปัญหาได้ทันที ข้อเสีย อาจไม่ใช่วิธี การแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ผู้แพ้อาจจะสูญเสียกำลังใจหรือไม่ยอมรับการตัดสิน การแข่งขัน จนนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่ที่รุนแรงขึ้นกว่าเดิมได้ค่ะ ข้อ ห้า Collaborating การให้ความร่วมมือ เป็นการบริหารความขัดแย้งที่แก้ปัญหาได้อย่างระยะยาว โดยการเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่าย ได้พูดคุย ได้สื่อสารกันอย่างจริงใจ ถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วหาทางออกร่วมกัน ที่สบายใจทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตาม เป็นวิธีที่ต้องใช้ระยะเวลาและความร่วมมืออย่างสูง ถึงจะผ่านพ้นปัญหาได้ ข้อดีทุกคนแฮปปี้ และมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่สร้างความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายได้ ข้อเสีย ใช้ระยะเวลานานจนบางครั้งปัญหาทวีความรุนแรง
ต่อไปก็อยู่ในช่วงของทักษะนะครับ ทักษะในการบริหารความขัดแย้ง เมื่อมีความขัดแย้งคนที่จะจัดการได้ต้องมีทักษะอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีข้อไหนบ้างที่เราสามารถนำกลับมาปรับใช้ในเรื่องของทักษะเมื่อเจอเหตุการณ์ที่มีความขัดแย้งของพนักงานในองค์กร ว่าเราควรนำข้อไหนมาประยุกต์ใช้นะครับ เดี๋ยวรับชมกันเลยนะครับ
วันนี้จะมาพูดเรื่องทักษะสำคัญสำหรับการบริหารความขัดแย้งนะครับ การบริหารความขัดแย้งนะครับ ไม่ว่าใครหรือตำแหน่งไหนก็ตามที่รับหน้าที่เป็นผู้บริหารความขัดแย้งที่เกิดขึ้น สิ่งหนึ่ง ที่ต้องมีต้องเตรียมพร้อม ก็คือทักษะในการบริหารความขัดแย้ง โดยเรามีทักษะที่สามารถฝึกฝนเพื่อการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีดังนี้ครับ การฟังโดยไม่ตัดสิน หรือคิดหาข้อโต้แย้งใดๆ เป็นการฟังเพื่อเก็บข้อมูลอย่างเดียว สอง การสื่อสารต้องชัดเจน ไม่กำกวม และไม่สร้างความเข้าใจผิดต่อใครก็ตามนะครับ สาม การเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น เพื่อให้เห็นมุมมองของคู่ขัดแย้งได้อย่างรอบด้านนะครับ สี่ บางทีอ่าอ่าบางทีอวัจนภาษาก็แสดงออกมามากกว่าคำพูด การรู้และเข้าใจท่าทาง ก็จะช่วยให้มันเห็นความจริงที่เขาพูด เอ่อ ที่เขาไม่ได้พูด ห้า นะครับ เพราะปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้ทันที แถมบางครั้งต้องใช้เวลานานเกินกว่าที่คิด ความอดทนจึงจำเป็นมากนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ต้องมีความอดทนมาก หก เป็นความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งจะทำให้รับรู้อารมณ์คนอื่น รวมถึงตัวเอง และทำให้คิดหาทางแก้ไขปัญหาได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้นนะครับ เจ็ด เป็นการแก้ปัญหาด้วยตรรกะ เกิดจากการรับฟังข้อมูลให้มากพอ ไม่ได้ใช้อารมณ์ส่วนตัวตัดสินนะครับ แปด ความเป็นธรรมอาจฟังดูเป็นนามธรรมไปหน่อย แต่มันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีข้อมูลที่ครบถ้วน และตัดสินโดยปราศจากอคติจริงๆครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับการรับฟังแนวคิดความขัดแย้งในองค์กรของสมาชิกในกลุ่มของผมนะครับ มีหลากหลายปัจจัยหลากหลายเหตุผลที่นำมาเสนอและให้ทุกคนได้รับฟังนะครับ จากนี้เราก็จะมาสรุปกันได้ว่า ความขัดแย้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเสมอไปนะครับ หากเรารู้วิธี บริหารจัดการความขัดแย้งที่เหมาะสม โดยเฉพาะแนวคิดยุคใหม่ที่มองความขัดแย้งนั้น นำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ อยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไร แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะแตกต่างกันอย่างไร สิ่งหนึ่งเป็นพื้นฐานสุดๆเลยก็คือ การบริหารความขัดแย้งนั้นก็คือการรับฟังการเห็นอกเห็นใจกันนะครับ ที่ยังคงเป็นกุญแจสำคัญในการ ลดความขัดแย้งที่ดีที่สุด ในเมื่อความขัดแย้งนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติของเรานะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ต้องหาวิธีบริหารจัดการมัน แล้วองค์กรของเราเจริญจะเจริญก้าวหน้า ดีกว่าเรานำปัญหานั้นมาซุกไว้โดยที่เราไม่ต้องแก้ปัญหามันเลย แล้วรอวันที่องค์กรจะถูกทำลายไปเอง เพราะว่าเราไม่ได้แก้ไขความขัดแย้งของมันครับ สุดท้ายนี้กลุ่มของผม กลุ่มสามนะครับ ก็ขอ จบรายงานการนำเสนอข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ